ครับสวัสดีสวัสดี เอฟ ซี สวัสดีพี่น้องเราทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องวุฒิชัยอะไหล่ยนต์วุฒิชัยของถูกครับวันนี้ผมพาทุกท่านไปดูรถแมคโครหนึ่งร้อยยี่สิบรุ่นสามอีกแล้วครับ ก็พอดีเขาโทรมาบอกอ่ะยังตักอยู่บ่อดินเดี๋ยวดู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 เส้นทางที่จะไปนะครับ รถยังขุดอยู่บ่อดินอยู่เลยครับไม่รู้ว่าจะไปถึงไหนเนี่ย <laughs> แต่ผมดูในคลิปแล้วนะเบื้องต้นแล้วนะรถทำงานดีมากนะหมุนฟิวฟิวเลยแหละ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันจะเป็นยังไงครับมันจะเหมือนในคลิปไหมว่าอะไรจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปชมกันครับว่าแล้วราคามันเหมาะสมเท่าไหร่ที่จะขายผมที่จะดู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 ข้อนำทางผมไปดีครับ <laughs> มันจะถึงไหนเนี่ยจะไปแบบไหนเนี่ย ผมวิ่งเข้ามานี่มันเป็นเกือบสิบกว่ากิโลแล้วอะยังไม่ถึงรถเลย มาไปกันครับ ขอแค่มีรถที่ไหนเราก็ไปครับอ่าดูดูดูเลี้ยวอีกแล้วครับ เลี้ยวอีกแล้วครับโอ้ ดูดูทางนะครับแล้วดูรถที่ผมขับมา <laughs> รู้งี้เอาคันกระบะซื้อใหม่มาดีกว่า ไปครับถึงไหนถึงกันลุย โอ้ ไปลุย โอเคเดี๋ยวเราไปดูรถกันนะครับ ดูนะครับดูดูนะ มาสวัสดีสวัสดีครับอ้ายครับสวัสดีครับอ่าสวัสดีเจ๊ด้วยครับสวัสดียังเป็นทางการนะครับอ่า เอฟ ซี ทางช่อง YouTube ของเรานะครับบอกว่าดูผมบ่อยมาก ก็เลยคิดฮอดคิดถึงกันมันมามือนี้ก็เลยพี่ชายเขาเลยบอกว่าอยากเปลี่ยนอยากเปลี่ยนคันอยากเปลี่ยนคันใหม่อ่ะ อยากเปลี่ยนคันที่มีแอร์อ่า <laughs> แมนบอย
อยากเป็นหนี้
<laughs> อยากเป็นนี่ <laughs> บอล่ะเอามาเอามาสั่งเงินสั่งทองอ่ะไอ้พับผมไปเมืองรถหน่อยปะอ่าครับครับเชิญครับเชิญทุกท่านนะครับไป โอ้ยสุดๆครับวันนี้ บุกป่าครับ
บูป้าบูเมี่ยงเลย
มันบ่ไก่เด้แต่เจ้าอ้อมซื่อ
แมนครับมันเป็นก็คือว่าล่ะเนาะ
แม่นเขามาใหม่เขามาใหม่
ครับอ่ะมาดูครับวันนี้ จะเป็นยังไงจะไปอย่างไร อึ๊บ อ่าถึงแล้วครับ
สังเกตภายนอกก่อนก็ได้
เอ่อ ร้อยยี่สิบรุ่นสาม
ครับ ตามสภาพ
อ่า ใช่ครับซีเรียน หนึ่งสองศูนย์ขีดสามนะครับ รถก็อายุตามอายุการใช้งานนะครับ
ใช่ครับ อายุตามคนขับผม
<laughs> อายุตามคนขับ <laughs> มาเดี๋ยวผมพาดูครับ อ่าอย่าใส่ใจภายนอกนะครับเพราะว่าผมเห็นรถพี่เขาที่ส่งคลิปให้ผมผมว่ามันวูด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  นี่ครับคำนี้ผมชอบเลยครับนี่ สายฟ้าเห็นไหมครับ เอฟ ซี รถคันนี้สายฟ้าจริงๆนะเดี๋ยวผมจะให้พี่เขาลองให้ดูนะ รถคันนี้สายฟ้าจริงๆครับดู คอยดูนะเดี๋ยวพี่เขาประกอบแบตเตอรี่เสร็จแล้วเรามาดูกันรถคันนี้ความเร็วนะอ่ะเดี๋ยวดูเราดู ชุดบูมกับอาร์มก่อนนะครับ ผมว่าสภาพถือว่าโอเคนะ ปุ้งกีเป็นไงปุ้งกีถือว่าผ่านนะเนี่ย อ่าปุ้งกีถือว่าผ่านนะครับเดี๋ยวพี่เขาจะทำงานให้ดูนะเรื่องหมุนนี่วิววิววิว <laughs> เหมือนที่อยู่ในคลิปที่ส่งให้ผมอ่ะ อ่าเดี๋ยวผมพาดูเครื่องนะครับ เครื่องจะเดิมไหม เอาสู้ เอ๊บ เครื่องเดิมครับ อ่าเครื่องเดิมนะฮะ หก ดี เก้าสิบห้า อ่าใช่ครับผม อ่า
รถนี่ก็ขันหัวกับติดบ่ต้องห่วง
<laughs> รุ่นนี้ประคันขวกติดประทันครับอายเพิ่นว่า เครื่องถือว่าโอเคนะอ่ะ อ่ะพี่เขาประกอบแบตเตอรี่นะครับ อ่ะสาดสดกันไปวันนี้ผมมากับแฟนผมนะครับช่างทอนไม่ได้มาก็เลยไม่มีใครทำช่วยพี่เขาแต่ช่างทอนมาช่างทอนจัดการเลยครับเนี่ย <laughs> อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่ามันจะเป็นยังไงครับเดี๋ยวมาดูฝั่งนี้นะ อ่า ครับ ก็ถือว่าสวยนะเนี่ย สวยในระดับหนึ่ง อาจจะไม่สวยเหมือนรถออกห้างแต่ว่าสวย สวยในตัวในตัวของเขาอ่ะพวกโซ่พวกใบถือว่าโอเคอ่ะ โซ่ก็ตามอายุการใช้งานเนาะ ตัวเดินตัวเดินเฟรมถือว่าใช้ได้เลย ข้างล่างนะครับก็จะเป็นแบบนี้ ตามรุ่นตามอายุครับ ลื้อครับลื้อพี่พี่เขาลื้อแล้วครับ มา
เอากองไปแล้ว
มาครับ มาชมการทำงานครับสดสดร้อนๆครับมาดู เอาแบบหมุนวิวเลยได้ เอา นี่ครับ รุ่นนี้ต้องถ้าภาษาบ้านเขาก็ไล่นกไล่ไก่เลยครับเดี๋ยวบินมาต่ำไอ้กุญแจมันจะติด <laughs> มาครับ อ่าอุ่นเครื่องแป๊บหนึ่งครับพี่เขาบอกอุ่นเครื่องแป๊บหนึ่งนะ ในในตอนที่พี่เขาอุ่นเครื่องเดี๋ยวเราดูเครื่องเลยทีนี้
ดูเลยครับ
มาครับ เงียบอยู่นะ เงียบเงียบเลยนะ ดูครับ ผมจะขึ้นทางไหนเนี่ย <laughs> อ่าขึ้นฝั่งนี้ครับไป มาครับเราไปดูเครื่องกัน ตึ๊บ ดูครับ เดิม เดิม เดิมครับ ปุ๊บ
น้ำตัวกันเลย
น้ำไม่มีปัญหาครับพี่ก็บอก มา เดี๋ยวผมลงแล้วครับเขาวอร์มเครื่องเสร็จแล้ว <laughs> เดี๋ยวผมลงก่อน
ไม่
เครื่องดีนะ
แต่ขับมันห่อนมากมันจะเข้าเข้าควัน
ครับผมธรรมดาอ่าดูพี่เขาจะวิวแล้วครับ เอ๊ นี่ครับรุนแรง ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ ดูครับ ดูความวิวนะครับ อ่ามา มาครับ คุยจบเจอกันที่ร้านแน่นอนแบบนี้ ดูครับ ดูความเร็วนะครับ ว้าควันขโมงควันคุ้ม วีหมุนติ้วติ้วพี่น้อง อ่า control ดีนะ ฟ้าบเป็นไงเล่าเป็นไงเล่า สุดๆโอ้สุดๆครับ อ่า สุดๆสุดๆแบบนี้สุดๆปั๊บอ่าดูครับปึ๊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 บ ปึ๊บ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  โอเคครับ อ่าดูฝั่งนู้นครับทีนี้ ปั๊บ ปึ๊บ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  ปึ๊บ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  แจ๋วเลยแบบนี้ อ่าเจอกันที่ร้านนะครับ เวิร์บพุ่นเหลียว พุ่นเหลียว ฮัทเถอะ <laughs> ผมบอกแล้วครับ อย่าดูที่ รูปร่างภายนอก <laughs> ดูทำงานครับดูทำงาน ไปแล้วครับ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วพี่น้องไปแล้ว ผมว่าเก่งนะคันนี้นะ เจอกันที่ร้านครับ อ่าเดี๋ยวคุยราคากับพี่เขาจบ เจอกันที่ร้านแน่นอนครับคันนี้ เดี๋ยวคุยกันครับ ดูครับ เร็วนะ เร็วนะแวบ บ้า บ้าเฮ็ดดีแท้ <laughs> อ่ะ แจม เดินครับเดินถอยกลับครับ โอเค พอแล้วพอแล้วจวดขนาด วืบวางแล้วครับวืบวืบอ่าโอเค เป็นไงครับ เอฟ ซี เรา เป็นไงครับพี่น้องเรา
นิ่มไปเลย
เสียงเครื่องเสียงเครื่องเงียบๆผมชอบเสียงเครื่องอ่ะ ไม่ได้ยาก
เฟอร์นิเจอร์เฟอร์นิเจอร์ปั่นไหน
ก็มันขาดเหมือนพี่เขาบอกเนาะขาดเฟอร์นิเจอร์
ครับ
ขาดองค์ประกอบ
แต่ นั้นมันต้อง
ก็ซีลกระบอกก็มีตามระยะเวลาการใช้งานครับก็เรื่องธรรมดาครับ พวกซีลพวกอะไรเรื่องแค่นี้ไม่ใช่ปัญหาหรอกครับ
ตาตรงนั้นก็ขุดมาเมื่อกี้นี่
สารด้วยนั่นวะไอ้พูดบ่โอ้สารลูกนั้นพี่เขาเพิ่งขุดเสร็จนะครับ อ่ะคันนี้เดี๋ยวผมคุยกับพี่เขาก่อนเนาะค่อยว่ากันครับผมอ่ะโอเคครับคุยกับพี่เขาเรียบร้อยแล้วพี่เขาเดี๋ยวพี่เขาไปส่ง คุยง่ายครับใครที่ ว่างไหนก็ไอ้ที่โทรหาผมยังยังว่าผมเป็นตาคุยง่ายติ <laughs> เป็นตาว่าง่ายสุด <laughs> ว่าไปนี่ครับพี่ชายเขาก็เดี๋ยวเขาเอาไปส่งผมที่ร้านเนาะเดี๋ยวผมจะมัดจำก่อนเอาไปส่งผมที่ร้านก็ไปไปเอาตังค์ที่ร้านเลย วันนี้ผมไม่มีตังค์นะครับต้องไปหาตังค์ก่อน แล้วก็เดี๋ยวคันนี้นะครับไปเจอกันที่ร้านผมไม่รู้ว่าจะเปิดราคาขายเท่าไหร่ พี่เขาบอกว่าเปิดเท่าไหร่ก็ได้ขายเพราะรถมันดี <laughs> อ่าอ่ะโอเคยังไงก็เดี๋ยวผมไปเดี๋ยวไปกันที่ร้านแล้วก็เดี๋ยวให้ช่างถ้าผมกลับไม่ทันเดี๋ยวให้ช่างทอนทำคอนเทนต์ลงที่ร้านนะครับเดี๋ยวไปเปิดราคาที่ร้านไปดูกันอีกครั้งหนึ่งว่าผมจะขายเท่าไหร่ดีนะครับนิดๆหน่อยๆก็ขายครับไม่ยากสำหรับผมอ่ะโอเคเดี๋ยวยังไงก็เดี๋ยวผมจ่ายตังค์มาจำพี่ชายเขาก่อนเนาะแล้วก็เดี๋ยวเราไปคุยกันต่อที่ร้านนะครับ โอเคครับมาถึงร้านแล้วนี่ครับเมื่อวานผมให้พี่ชายเขามาส่งนะ ผมให้พี่ชายเขามาส่งแล้วทีนี้ ผมไม่อยู่อ่ะผมกลับมาไม่ทันเขาก็เอามาลงอะไรตังผมก็โอนให้เนี่ยครับความง่ายครับไม่ได้คุยกันยากครับ นี่ดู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 ความหมุนครับดูหมุนครับ ดูหมุนนะ ผมเดินออกมาไม่ทันครับพอดีผมทำบัญชีอยู่โต๊ะช่างทอนสตาร์ทครั้งเดียวติดเลยเดี๋ยวคุยช่างทอนครับเดี๋ยวผมถามให้ดูนะครับ สตาร์ทเธอเดียวติดเลยปะ
ติดเลย
ติดเลยเครื่องดีแห้ง
เครื่องดีเครื่องดี
เครื่องดีแล้วบันนี้ระบบเป็นไง
โอ้แน่นแน่นแน่นแอลกันแน่น
แอลกันแนน
แห้งพร้อม
แม่นวะ
แห้งแห้ง แห้งจริงๆครับ
<laughs> แรงจริงๆครับช่างทอนบอกครับสงสัยคันนี้จะชอบแล้วครับช่างทอนอ่าดูครับ ดู ไม่โหลดเออช่างทอนบอกไม่โหลดครับ คันนี้อาจจะได้ติดคีบนะเนี่ยดูเดินหน้าถอยหลัง ดูระบบเดินหน้าถอยหลังครับดูครับดู สั่งได้ดั่งใจนะ เนี่ยหมุนหมุนได้สองข้างเลยด้วยเนี่ย โอเคช่างทอน ขับเก็บเลย ไปแล้วครับ นี่ขนาดไม่ได้เร่งเครื่องนะเนี่ย ไม่ได้เร่งเครื่องมันวะนี่
บอบอธรรมดาครับ
เอาธรรมดา
อ่าเลยรอทำงานกันสิครับ
โอ้ นู่นน่ะนู่นน่ะนู่นน่ะ <laughs> เอาแบบไม่ต้องเร่งเครื่อง อ่าโอเคคันนี้นะ สองแสน สามหมื่นห้าพัน อ่ะ สองแสน สามหมื่นห้าพันมาทักมาหาผมครับสองแสนสามหมื่นห้าพันบาทครับคันนี้ ใครที่ไม่ได้ติเรื่องภายนอกสีสันที่มันต้องสวยงามต้องอย่างนั้นอย่างนี้ คันนี้ผมภูมิใจนำเสนอ สีสันอาจจะไม่เท่าไหร่แต่ว่า ระบบเครื่องระบบ อะไรต่างๆอ่ะโอ้สุดยอดเลย อ่า ช่างทอนหมุนกระจกแล้วครับ ช่างทอนหมุนกระจกแล้ว <laughs> ผมว่าสุดยอดนะตัวนี้สั่งได้ดั่งใจอ่ะระบบสั่งได้ดั่งใจ นี่ครับคันนี้สุดยอดเลยช่างทอนหาที่จอดแล้วครับอ่าโอเคท้ายคลิปแล้วนะครับ ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยวุฒิชัยอะไหล่ยนต์วุฒิชัยของถูกถูกจริงการันตีจากผมวุฒิชัยอะไหล่ยนต์นะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า ห้า หนึ่ง เก้า สอง สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า หก หก สี่ สาม แปด สอง หกนะครับ ไอ ดี ไลน์ผมนะ ตัว B กับตัว T แปด ห้า หนึ่ง สาม ย้ำนะครับ บี ที แปด ห้า หนึ่ง สาม วุฒิชัยอะไหล่ยนต์ ชื่อนี้การันตีความถูก <laughs> อ่ะโอเคครับมิตรภาพคือการแบ่งปันไม่ใช่กำไรหรือขาดทุนขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบคลิปนะครับขอบพระคุณทุกท่านที่กด ไลค์กดแชร์ให้ผมนะขอบคุณทุกท่าน มากๆครับ